ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันรับบัณฑิตน้อ
เออวันรับบัณฑิตน้อยของน้องอะไรเอ่ย
ย นิชา
นิชาจะจบชั้นอะไรคะ
จบ
ชั้นอะไรเอ่ย
สาม
อนุบาลสามนะคะ
จะขึ้นปหนึ่งไปดู
โอ้ จะขึ้นปหนึ่งแล้วนะคะทุกคน นี่เลย วันนี้น้องนิชาก็ได้ของขวัญจากใครมาบ้าง เยอะแยะเลยไหน
หลายคนเลยจำได้เลยค่ะ
หลายคนเลยจำไม่ได้ ใครบ้างล่ะไหนลองพูดมาสิ
มีนานุ้ยนาสาอ่างเปาคุปเปอร์แล้วก็เจเพนน้าหวานน้าโตแม่แหม่มพ่อนัท
โอ้โห
แล้วก็น้านุ้ย
โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราได้อะไรกันมาบ้างของน้องนิชาวันนี้เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่เลย อ๋อมีแม่แชมเปญด้วย น้องพี่เอแชมเปญก็ให้ใช่ไหมอ่ะมาดู มีตุ๊กตาหมีแคร์แบร์นะคะ
มีกระเป๋า
แน่แล้วก็มีอะไรเนี่ย ช่อดอกไม้ เยอะแยะเลย แล้วก็มีตุ๊กตาหมี อันนี้ของที่น้องได้มานะคะ นี่เลยค่ะ ตุ๊กตาหมีมีช่อดอกไม้จากเพื่อนด้วยนะคะ น้องแชมเปญให้มา แล้วก็นี่เลยค่ะ ตุ๊กตา
กระเป๋า
กระเป๋าแคร์แบร์นี่นักศึกษาซื้อมาให้น่ารักมาก ของ
ตั้งห้าร้อยบาทเลยนะคะ
ว้าเป็นไงล่ะนักศึกษาใจดีไหมคะ
ดีที่สุดในโลกใบนี้
ดีมากเลยค่ะ ล่ะนี่เลยค่ะ แล้วก็อะไรอีกตรงนี้อะไรตรงนี้
ของเล่นสารพัด
อ่ามีของเล่นด้วย
แล้วก็ของเล่นร้านแมคโดนัลล์
ของเล่นร้านแมคโดนัลล์โอ้โห นี่ได้ของเล่นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะของเล่นมีอะไรบ้าง
แล้วก็ของเล่นทำอาหาร
นี่ของเล่นทำอาหาร
เป็นบาร์บีคิวค่ะ
บาร์บีคิว
ค่ะ
ยังไม่หมดค่ะ อะไรอีกในนี้มีอะไรอีก
ตรัง
มีอะไรคะ
หนู
ไหน
แบงค์ยี่สิบเดี๋ยวหนูก่อนนับก่อนนะ
อ่ะ มีอะไรบ้าง อ่ะไหนอ่ะลองใส่ใส่ทีละเส้น อ่ะใส่ทีละเส้นอันนี้เอามาใส่ให้น้องหนึ่งหันหน้ามานิชาหันหน้ามาหนึ่ง
สอง
สองแขวนให้ดีสิลูก
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าโอ้โห มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีให้มาใช่ไหมคะทำยังไงคะ ต้องขอบคุณยังไง
หก
ค่ะ โอ้โห ไหนอวยพรผู้ใหญ่สิ ที่ใจดีกับเรา จะพูดว่าไงบ้าง
ขอให้มีเงินมีทองนะคะ
ค่ะ
ขอให้มีแต่ความโชคดีความสุขความร่ำรวยและอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
ค่ะ มาเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปแป๊บนึงหนึ่ง ไปยืนตรงนี้ ไปยืนตรงนี้ อ่ะ ทีนี้นั่งฝั่งนี้ด้วย อ่านั่งบังทำไมอะลูก หลบไปนิดนึงอ่านิชาหนึ่งสอง สามโอเค เก่งมาก เอามาแขวนเหมือนเดิม อ่าทีนี้เราจะมาดูอะไรนะสิ่งที่เรารอคอยกันก็คือของเล่นใช่ไหมคะ
เคเบ้
แอนได้ Care Bear ด้วยมาดูของเล่นกันนะคะ
หนูเอาน้องแคร์ไปนะคะ
เออเรามาดูซิว่าของเล่นมีอะไรบ้าง รู้สึกข้างบนจะวางไม่ได้แล้วโต๊ะต้องวางพื้นแล้วค่ะ เต็มเห็นไหมเนี่ย เยอะมากมาย มาดูซิ อ่ะมีอะไรบ้างอ่ะแกะดู เปิดดู
ค่ะ มีหลายชิ้น
อ่ะ
แกะอันนี้
เปิดเลยค่ะ
ค่ะ
ชานั่งดีๆโป๊ะๆแล้วน่ะ
เอ้ย
อืม
โอเลมีไว้เพื่อน ไงเนาะ น้องประกอบมาให้เยอะมากค่ะ เฮ้ย
ดูที่ของเล่นอะไรเยอะแยะไปหมด
โอ้ย โอ้ย
อืมตุ๊กตา Care Bear น่ารักมาก ชอบไหมคะ Care Bear
แต่ตอนนี้หนูแล้วว้าวมาก เสิร์ฟอาหารให้น้องแคท
อืมมีเสิร์ฟอาหารให้น้องด้วย กระเป๋านักสารน่ะ ไม่ได้ให้เอาไปโรงเรียนนะเนี่ยเอาไว้ใช้เวลาไปเที่ยวรู้ป่ะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเลอะเห็นไหมขนาดลูกนั้นเป็นผ้ายังเลอะเลย อันนี้ต้องประกอบ เป็นชุดติ่มซำชุดของ เตาเตาเปิดไฟได้ ต้องประกอบก่อน เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาจัดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงหลังจากจัดเสร็จแล้วเป็นจะเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะ จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อะไรเอ่ยมันคืออะไรคะ
กระทะค่ะ
โอ้ มีเตาไฟมีไฟด้วยนี่วิว
หนูจะเริ่มทำอาหารแล้ว
แล้วก็นี่นะคะทุกคน โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย นี่ใครอยากกินอะไรเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย มีไข่สองฟองนี่กินแล้วฉลาด อันนี้ชุดนี้อะไรคะ ชุดแฮมเบอร์เกอร์เหรอคะ
ค่ะชุดแมคโดนัลด์ชุด เอ่อเอ่ม
อ่า ติ่มซำ อันนี้เขาเรียกติ่มซำ
แล้วก็ อันนี้ชุดติ่มซำค่ะ อันนี้ชุดไส้กรอกค่ะ
ค่ะ
อันนี้ซุ้มผลไม้ค่ะ
อืม
อันนี้ซุ้มของทอดค่ะ อันนี้ซุ้มผักค่ะ อันนี้ซุ้มสัตว์น้ำ
ค่ะ
อันนี้ซุ้มหอยค่ะ อันนี้ ซุ้มปูค่ะ อันนี้ก็ปูย่างค่ะ
โอ้โห นี่ทุกคนดูปู
แล้วแต่เลยค่ะว่าจะเอาต้มหรือจะเอาย่างหรือจะเอาทอดค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลย นี่นะคะ เป็นของขวัญรับปริญญานะคะ อันนี้พี่เนย่าให้น้องนิชานะคะ ทุกคนนี่นี่นี่
จะเริ่มผัดกันเล
เยอะมาก
ย
แต่ด้านในนี่มีอะไรอุ้ยมีซาลาเปาด้วย
ไม่หลายลูกเล
ซาลาเปาน่ารัก อุ้ยน่ารักหลายลูกเลย
ย เดี๋ยวเราจะเริ่มทำอาหารแล้ว
แล้วก็มีแมคโดนัลล์ด้วย
เราจะเริ่มทำอาหารแล้วค่ะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยว ให้เด็กๆเล่นกันไปก่อนเนาะ มาเดี๋ยวเรามาฝากช่องกันก่อนนะคะ ในระหว่างรอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ณิชาเนญ่า Family
โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บาย และมันชอบงัดคุณ